สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ นี่นะครับลื้อออกแล้วนะครับหลุมแรกผ่านไปครับหลุมสองกำลังที่มาแล้ว ปลูกซ้ำหลุมเดิมครับ ปลูกแตงร้านซ้ำหลุมเดิม วิธีการของเฮาก็คือ ฮื้อออกเบิดเลยครับด่างก็ฮื้อถิ่มเลย เพราะว่าด่างของเฮาซื้อมามัดละบ่แพงนะครับเนาะ ตลอบก่อนก็ยังเหลืออยู่ครับ อยู่ส่วนๆพุ่นเนาะ ครับ อยู่รอส่วนพุ่น
เอาอะไรวางไว้ตรงหมา
นะครับ
หมา
อยู่รอ
ก็จะคาบอันนี้
รอเซินก็ยังอยู่ครับ
หมาก็จะคาบ
เนาะ
หมาก็จะคาบอันนี้
เฮาก็ฮื้อออก
คน
ฮื้อเขี้ยเก่าออกครับ
มันเอาเนี้ยไปให้
พร้อมลงครับมื้ออื่นก็สิ โรยปูนขาวหรือโดโลไมต์นะครับฆ่าเชื้อเนาะครับ นี่ครับ พนักงานกำลัง ลกหญ้าอยู่ครับผม มื้ออื่นเฮาก็โรย โดโลไมต์แล้วก็ โรยปุ๋ยรองพื้นเนาะครับเนาะ
เออทุกคน
มื้อต่อไปเฮาก็สามารถปลูกได้เลยครับ
เนี้ย
ตากแดดไว้จักประมาณสามมื้อครับผม หลังจากเฮา ฮื้อเขี้ยออกแล้วนะครับเนาะ ฮื้อเขี้ยออกแล้วเฮาก็สามารถลงได้เลย ปลูกหลุมเดิมครับ ครั้งที่สอง เดี๋ยวค่อยสิมาอัปเดตรอบต่อไปอีกนะครับเนาะ